สวัสดีครับ Channel ครับ สารพัดเครื่องมากิติครับ ถึงหลักกิโลแล้วครับหลักกิโลเขาบอกศรีประจันเนี่ยไปอีกเจ็ดกิโลถ้าชัยนาทเนี่ยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรที่แปดสิบครับ หลวงตาจำวัดที่วัดสับปะรดเทศนะฮะนี่วัดนี้ครับ ให้ดูบรรยากาศหน้าวัด ให้ดูบรรยากาศหน้าวัดสับปะรดเทศครับ ตำบลวังยางครับ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับอีกเจ็ดกิโลก็ถึง สุพรรณนี่คือบรรยากาศทางเข้าวัดประมาณสัก แปดร้อยถึงเจ็ดร้อยเมตรครับ นี่ฮะดูชาวบ้านนะฮะละแวกนี้ครับ ตำบลวังยางครับ ออกมานั่งรอต้อนรับ ออกมานั่งรอถวายน้ำ ให้หลวงตานะฮะ บุญชื่นที่เดินธุดงค์มาจาก เมื่อคืนวัด สวนหงส์ นะเมื่อคืนหลวงตาจำวัดที่วัดสวนหงส์ คืนนี้จำวัดที่วัด สับปะรดเทศนะฮะ ตำบลวังยาง อันนี้ให้ดูคลิปพิเศษนะก่อนหลวงตามาถึงนะครับ เวลาสิบหก นะเวลา สิบหกยี่สิบเก้านาทีครับหลวงตาใกล้แล้วครับหลวงตาใกล้แล้ว ใกล้มาถึงแล้วครับโอเคฮะนี่คือบรรยากาศหน้าวัดสับปะรดเทศนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ทางเข้าวัดนะก่อนจะถึงนู่นนะถึง ตรงอ่า เชิงสะพานอ่ะ สะพานข้ามฝั่งอ่ะ นั่นคือทางเข้าวัดสับปะรดเทศ แต่นี้คลิปพิเศษเลย ให้ดูบรรยากาศหน้าวัดโอ้โหนะฮะ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตาเนี่ยโหที่ว่ารู้ว่าหลวงตาต้องมาพัก มาจำวัดที่นี่นะครับ มารอต้อนรับอยู่หน้าวัดเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับหกโมงครึ่งตอนเย็นนะฮะ หลวงตาก็ทำวัดเย็น เดี๋ยวขอเชิญ ญาติโยมแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา หรือว่าประชาชนละแวกใกล้เคียงนะใกล้เคียงวัดสับปะรดเทศก็ ถ้าว่างก็มีโอกาสก็มาที่วัดเลยครับหกโมงครึ่ง แล้วพรุ่งนี้ ประมาณตีห้านะฮะ หลวงตาก็ รับบิณฑบาต ใคร โอ้นี่ชาวบ้านครับชาวบ้านละแวกนี้นะฮะ ปากปากทางเข้านี่ฮะ ครับผมนี่ฮะทางนี้ฮะทางเข้าวัดนะฮะ นี่ก็บอกว่าสำนักงานเทศบาลตำบลวังยาง วัดสับปะรดเทศเข้าไปข้างในครับ อยู่ในตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี นี่ฮะบรรยากาศทางเข้าวัด แล้วเข้าไปในซอยเนี่ยอีกประมาณสัก สักสองร้อยเมตรได้นะ นี่ มีญาติโยมนั่งรออยู่ นี่คือบรรยากาศ ทางเข้าวัด เอาพอประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตัดไปที่หลวงตาดีกว่าครับ